จะรักใครก็ได้ถ้าใจต้องการ แต่สิ่งเดียวที่ใจต้องประสาน สมัครสมานนั่นคือรักประเทศไทย แต่วันนี้มาเปลี่ยนไป โอ้คนไทยแตกสามัคคี เจอหน้ากัน ด่ากันไล่ตบไล่ตี ประเทศไทยนี้กำลังจะฆ่ากัน คนทุกคน ต่างมีสายเลือดไทย แล้วทำไม ไม่รักกัน เมื่อไรหนอ ประเทศไทยของฉัน กลับมารักกัน รักกันนะพี่น้องไทย
วันนี้พวกเราไม่ได้สู้เพียงลำพัง พวกเราสู้โดยมีพรรคพวกมีเพื่อนพ้อง วันหนึ่งประชาชนต้องชนะแน่นอนหนูขอรับรองค่ะ
อย่ามาพูดส่งเดชไอ้ที่ออกไปหรือปลากระป๋องปลากระเป๋งมันมีความผิดก็ออกไปดิอย่าไปไล่ล่ากันมากนะอย่าไล่ล่าเดี๋ยวถ้าไล่ล่าแล้วตีออกแต่แล้วเดี๋ยวถ้าไล่นายกออกก็กฎหมายเข้ามาอย่างนี้มาไล่หน่อยสิ ผมไม่ท้าทายแต่ผมไม่ออก
แต่วันนี้มาเปลี่ยนไป โอ้คนไทยแตกสามัคคี เจอหน้ากัน ด่ากันไล่ตบไล่ตี ประเทศไทยนี้กำลังจะฆ่ากัน คนทุกคน ต่างมีสายเลือดไทย แล้วทำไม ไม่รักกัน เมื่อไรหนอ พี่น้องไทยของฉัน กลับมารักกัน รักกันนะพี่น้องไทย กลับมารักกัน นะพี่น้องไทย
อันนี้คุณผู้ชม สิริธัญผลเป็นคนแต่งนะ แต่งเนื้อเพลงแล้วก็ร้องด้วยทั้งแต่งทั้งร้องเลย ร้องได้ไพเราะมากนะ แล้วก็เรียกเป็น เนื้อเพลงที่อยากให้คนไทยเนี่ย รักและสามัคคี จะเลือกรักใครก็ได้เหมือนที่ก็บอกคนทุกคนนะ ก็คือสายเลือดไทยเนาะ คุณจะเลือกรักใครก็ได้แต่ว่าไม่ต้องมาฆ่ากัน อืม ไม่ต้องมาฆ่ากันเลย ใครที่ อยากจะแชร์ก็แชร์ไปได้นะเข้าไปในที่ YouTube เนี่ย เดี๋ยวแม่จะแชร์มาที่ Facebook นี่แหละแล้วก็ แชร์ไปจะได้เกิดความรักความสามัคคี เนาะ ไม่งั้นเนี่ยมันก็มีแต่ธนาธรไปหาเสียงก็มาถือป้ายพระบรมฉายาลักษณ์ แล้วก็มาด่าเขามันไม่เหมาะสมอะนะ เสื้อเหลืองต้องเลิกสันดานอย่างนี้ รักสถาบันพระมหากษัตริย์คิดว่าพระองค์ก็คงไม่ต้องการให้เป็นแบบนี้หรอกเพราะว่าเมื่อวานนี้รอสิบพระองค์ท่านก็เสด็จอุดรธานีเปิดศาลเยาวชนและครอบครัวแล้วก็เสด็จไปที่ สนามบินของทหารที่อุดรนะฮะเพื่อจะขึ้นเครื่องบินกลับเนี่ยก็มีประชาชนเข้าเฝ้านะคะ เข้าเฝ้าแล้วก็พระองค์ก็ทรงเขียนข้อความว่าให้รักกัน อืม นี่เขาบอกที่มาหมู่บ้านเสื้อแดงรักษาพระองค์ ไอ้คนนี้ อานนท์แสนน่าน ปูนี่ปิปิ คือต้องประเทศไทยอ่ะ อืม ชมพู่เต้นได้สวยนะ ชมพู่อ่ะ <laughs> ชมพู่เต้นได้สวย แต่ซ้อมเขาเตรียมซ้อมมาคนอื่นไม่ได้ซ้อมไง อืม อืมศีละปารินางานเข้าบิ๊กตู่เดือดแรงหลังลามปามรุ่นใหญ่ประธานชวนจอโดนตัดเงินเดือนสมน้ำหน้า สมน้ำหน้าสมน้ำหน้า สมน้ำหน้าเลยค่ะ วอรูมนายกบอกว่าประเมินม็อบทั่วไทยไม่เกินสองหมื่นรอแผ่วลงหวดกลับแน่ <laughs> โธ่เอ้ยตัวเองเป็นรัฐบาล ตัวเองเป็นรัฐบาลจะมาทำอย่างนี้เหรอ ทำให้บ้านเมืองไม่สงบ โธ่ ทุเรศ อ่ะเต็มแล้วคนละครึ่งรอบสองประชาชนแห่ลงทะเบียนจนเว็บล่ม <laughs> รอบแรกคนไม่ค่อยรู้ อืม โลกขายสินค้าในสต็อกนะ บินไทยได้เลิก สิบเอ็ด สิบเอ็ด วันนี้เปิด Warehouse Sale ขายถ้วยชามสินค้าในสต็อกอ่ะใครอยากซื้อก็ไปซื้อเร็ว น่าสงสารนะ เจ๊งเลยอ่ะเจ๊งจนต้องมาขายปาท่องโก๋มาขายเบเกอรี่มาขายสินค้าในสต็อกน่าสงสาร เจ๊งเพราะใครล่ะ พวกที่นั่งเครื่องบินฟรีไง พวกนั่งเครื่องบินฟรีจนการบินไทยเจ๊งอ่ะ พวกแต่งตั้งพวกของตัวเอง ทหารตำรวจ นักการเมืองเข้ามาแดกเงินเดือนแพงๆเดือนหลายล้าน จนเจ๊งอ่ะ โดยเฉพาะไอ้พวกนั่งเครื่องบินฟรีจนเจ๊ง อันนี้วันราชวัลลภนะ อืม ทหารคอแดงก็คือทหารราชวัลลภ
คนทุกคน ต่างมีหัวใจ จะรักใครก็ได้ถ้าใจต้องการ แต่สิ่งเดียวที่ใจต้องประสาน สมัครสมานนั่นคือรักประเทศไทย แต่วันนี้มาเปลี่ยนไป โอ้คนไทย แตกสามัคคี เจอหน้ กัน ด่ากันไล่ตบไล่ตี ประเทศไทยนี้กำลังจะฆ่ากัน คนทุกคน ต่างมีสายเลือดไทย แล้วทำไม ไม่รักกัน เมื่อไรหนอ ประเทศไทยของฉัน กลับมารักกัน รักกันนะพี่น้องไทย
วันนี้พวกเราไม่ได้สู้เพียงลำพัง พวกเราสู้โดยมีพรรคพวกมีเพื่อนพ้อง วันหนึ่งประชาชนต้องชนะแน่นอนหนูขอรับรองค่ะ
อย่ามาพูดถกเดชไอ้ที่ออกไปเรื่องปลากระป๋องปลากระเป๋งมันมีความผิดก็ออกไปดิอย่าไปไล่ล่ากันมากนะแหมไล่ล่าเดี๋ยวจะไล่ล่าแล้วตีออกเสร็จแล้วเดี๋ยวจะไล่นายกออกถ้ากฎหมายเขาไม่อย่างนี้มาไล่กันสิ ผมไม่ท้าทายแต่ผมไม่ออก
แต่วันนี้มาเปลี่ยนไป โอ้คนไทยแตกสามัคคี เจอหน้ากัน ด่ากันไล่ตบไล่ตี ประเทศไทยนี้กำลังจะฆ่ากัน คนทุกคน ต่างมีสายเลือดไทย แล้วทำไม ไม่รักกัน เมื่อไรหนอ พี่น้องไทยของฉัน กลับมารักกัน รักกันนะพี่น้องไทย กลับมารักกัน นะพี่น้องไทย
ไม่ชินชินชาก็ ต้องทำให้รับรู้อ่ะ คือทำยังไงอ่ะที่จะไม่ไม่ตีกันไม่ทะเลาะกัน ใช่ไหม ในหลวงทรงลงพระอักษร ธนาคารกรุงไทยไม่ได้เป็นรัฐวิสาหกิจเพราะฉะนั้นพนักงานเขาจะไม่ได้สิทธิพิเศษ รัฐวิสาหกิจก็แปลว่าเป็น ธุรกิจของรัฐบาลแต่ตอนนี้มันไม่ใช่เพราะฉะนั้นพนักงานที่ทำงานในกรุงไทยก็ไม่ได้สิทธิ์ ก็เหมือนพนักงานคนอื่นๆที่ทำงานบริษัททั่วไป เพราะว่าถ้าเป็นเจ้าหน้าที่รัฐวิสาหกิจมันได้สิทธิ์ไง ลูกเต้าพ่อแม่ญาติพี่น้องรักษาพยาบาลฟรีได้สิทธิ์หลายอย่าง คนนี้เป็นผู้ว่าอุดรธานี ตอนนี้เป็นเอกชนแล้ว เขาขายหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ไปหมดแล้วไม่ได้เป็นรัฐวิสาหกิจแล้ว รัฐไม่ได้ถือหุ้น เราสิบพระองค์ท่านไปเปิดศาลเยาวชนและครอบครัวแล้วก็ขึ้นเครื่องบินของทหารที่สนามบินทหารตรงอุดร ธนาคารกรุงไทย ปีนี้กำไรต้องห้าหมื่นกว่าล้าน กำไรห้าหมื่นกว่าล้านนะยังไม่สิ้นปีได้กำไรต้องห้าหมื่นกว่าล้าน อืม ชวนเมินคุยแมวปูวงสมานฉันท์หลังจากคุยกับอดีตนายกมาเกือบทุกคน ชวนเขาคุยไม่ได้หรอกเพราะสองคนนี้เขาเป็นเป็นจำจำเลยที่มีโทษจำคุก เขาเป็นประธานรัฐสภาเขาจะไปคุยได้ยังไงเรา ช่อนำทีมหาเสียงช่วยผู้สมัครอบจคณะเก้า วิปะทะทีมคนสิงห์บุรีรักในหลวง
ถรสมาคมตั้งแต่
ไม่ทำแล้วจะได้อะไรล่ะถ้าทำดีถ้าได้ดีๆกลับมาถ้าทำไม่ดีมันก็ไม่ได้อะไรดีๆกลับมาอยู่
ซึ่งถือเป็นมติของมหาเถรสมาคมตั้งแต่
ใช่ไหม ไม่ทำอะไรแล้วจะได้อะไรล่ะถ้าทำดีถ้าได้ดีๆกลับมาถ้าทำไม่ดีมันก็ไม่ได้อะไรดีๆกลับมา You get what you pay
ที่ทราบกันดีอยู่แล้ว
และซึ่งเป็น ทิฏฐิ มานะ
โอเคนะดูเดือดไปหน่อยไหมท่าทางเช้านี่ปกติ ก็อารมณ์ดีนะนี่ก็ดีนะนี่ดี ดีปกติของผมนะเคยได้พูดได้ทำความเข้าใจว่าผมเห็นทุกคนก็ยิ้มแย้มแจ่มใสไม่มีใครหลับนี่ แต่รู้สึกทำไมผู้หญิงเยอะนะ ผู้หญิงนี่คือพลังทางสังคมอันยิ่งใหญ่ใช่ไหม เนาะ หรือใครว่าไม่ใช่ ไอ้ผู้ชายนั่งอยู่เนี่ย ผู้หญิงนั่นคือ ช้างเท้าหลัง แต่ช้างมักจะเดินถอยหลังก่อน โอเคนะขอบคุณท่านเลขาธิการ
ยังไงก็ได้ถ้าเรารักประเทศชาติทำให้ทำให้เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติต่อประชาชน ต่อพี่น้องคนไทย นั่นคือความมั่นคงรักษาความมั่นคงของประเทศชาติไว้
เป็นหมู่บ้านเสื้อแดงรักษาพระองค์พระเจ้าค่ะ
ทำในสิ่งที่ดีทำในสิ่งที่ถูก อะไรที่มันผิดผิดก็ไม่ต้องทำ
ครับผม